สบายดีสบายดีพี่ๆ FC และกะลุงป้าอาอาทุกๆคนที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปน้องรจนาลองสารในตอนนี้เนาะทุกคนมื้อนี้มีผู้ใดได้เบิ่ง ทีมชาติวอลเลย์บอลหญิงไทย แข่งกับแคนาดาแด่ทุกคนมาคอมเมนต์ในเด้อเนาะเป็นจังใดกันแด่มาเล่าสู่น้องรถฟังได้เนาะน้องรถก็ได้เบิ่งมาหน่อยนึงแล้วเนาะทุกคนสมที่เชียร์และรอคอยเนาะนั่นก็คือไทยชนะแคนาดาด้วย3-0นั่นเองนะคะทุกคนดีใจนำเด้อเนาะก็สมที่เชียร์มานะคะทุกคนมื้อนี้ก็สิพาพี่ๆ FC มาดูคอมเมนต์สาวต่างชาติที่คอมเมนต์เกี่ยวกับนักกีฬาหญิงไทยเป็นจังใดแด่เนาะหลังจากที่ชนะไปเป็นจังใดแด่ก็ดีใจนำพี่ๆที่เพิ่นชนะเนาะก็ประเทศ นักกีฬาไทยก็ค่อนข้างว่าจะมีความเสียเปรียบเกี่ยวกับเรื่องลงสูงเนาะสังเกตได้เลยว่านักกีฬาต่างประเทศ แคนาดาค่อนข้างว่าจะมีตัวสูงเนาะทุกคนแต่ว่าก็บ่ได้เป็นอุปสรรคเกี่ยวกับนักกีฬาหญิงไทยเลยเนื่องจากว่าเพิ่นวัดด้วยความสามารถนั่นเองเนาะทุกคน แต่ละประเทศก็ค่อนข้างว่าดุเดือดมีความแบบดุเดือดแบบบ่มีใครยอมใครเลยแต่ว่ามื้อนี้ก็ดีใจที่ประเทศไทยหญิงไทยเพิ่นชนะด้วย3-0นั่นเองเนาะทุกคนก็ ขอให้ทุกๆคนได้แชมป์นะคะบ่ว่าจะเป็นประเทศใดได้แชมป์ก็ดีใจนะเมื่อแต่ว่ามื้อนี้เชียร์ไทยก็ขอให้ไทยได้แล้วกันนะคะเดี๋ยวถ้าติดตามตอนต่อไปว่าประเทศใดที่ชนะอีกเนาะก็ขอให้ ประเทศใดได้แชมป์ก็ดีใจนะเมื่อเลยเด้อเนาะ มื้อนี้ไทยได้ก็ดีใจนำเนาะทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งว่า คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์สิเป็นจังใดเกี่ยวกับนักกีฬาหญิงไทยเนาะทุกคนหวังว่า มื้อต่อไปสิชนะอีกเนาะทุกคนเพิ่นจะแข่งวันที่16วันที่16วันที่14 16 18 19บ่เนาะถ้าบ่จื่อผิดเนาะเพราะว่ามื้อวานนี้ลงคลิปไปก็ เกี่ยวกับรายชื่อเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งนักกีฬาแต่ละคนว่าสิเป็นจังใดแล้วก็คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์สิเป็นจังใดนะคะเดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันเลยเนาะ
ดีแฟนวอลเลย์บอลทุกคนนะครับวอลเลย์บอลสาวไทยชนะแคนาดา 3-0 เซต ประเดิมสนาม 2 เนชั่นลีก 2022 วอลเลย์บอลสาวไทยเรียกความมั่นใจในสนามที่ 2 ด้วยการประเดิมชนะแคนาดา 3-0 เซตศึกเนชั่นลีก 2022 เก็บ 3 แต้มได้สำเร็จ ศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 สนาม 2 ที่เมืองเกซอนซิตี้ ประเทศฟิลิปปินส์ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับที่ 14 ของโลก และอันดับ 7 ผลงานสนามแรกที่ประเทศตุรกี ชนะ 3 แพ้ 1 มี 8 คะแนน รวมถึงก่อนเริ่มสนามนี้ อุ่นเครื่องชนะฟิลิปปินส์ ประเดิมพบแคนาดาทีมอันดับ 15 ของโลก และอันดับ 9 ในตาราง โดยสนามแรกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ชนะ 2 แพ้ 2 มี 6 คะแนน โดยนัดนี้นะครับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลส่ง6คนแรกสตาร์ทประกอบไปด้วยอัชราพรคงยศ พิมพิชยาก๊กรัมย์ แก้วกัลยากมลทลา หัตถยาบำรุงสุข ชัชชุอรโมกศรี ศิริมามานกิจ และมีณัฐพรสนิทกลาง ที่เรียกมาเสริมในสนามนี้ลงเป็นตัวรับอิสระ ผลสกอร์นะครับไทยชนะ3เซตรวด โดยเซตแรกนะครับสกอร์อยู่ที่ 25-19 เซต2อยู่ที่ 25-22 และเซต3อยู่ที่ 26-24 เรามาดูความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลกันครับ โดยช่วงแรกนะครับจะเป็นคอมเมนต์จากชาวสเปนนะครับ โดยชาวสเปนท่านแรกนะครับได้กล่าวเอาไว้ว่า ตอนต่อไปของตำนานใหม่กำลังเริ่มต้น ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่าไทยเร็วและมีเกมรับที่ยอดเยี่ยมมาก ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่าพระเจ้าช่วยประเทศไทย คุณทำมันได้อีกครั้ง ทีมชาติไทยทุกคนมีความยอดเยี่ยมมาก พวกคุณจะติดอันดับต้นๆในเร็วๆนี้ ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่าภูมิใจใน skill การเล่นของประเทศไทย ติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้เสมอ ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า เราสามารถพิจารณาแคนาดาเป็นทีมใหม่ใน VNL แต่เราควรให้เครดิตพวกเขาในการต่อสู้ที่ดีกับทีมที่มีชื่อเสียงอย่างประเทศไทย เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผู้เล่นชาวแคนาดา ที่จะพัฒนาทักษะของตนในทุกด้านอย่างต่อเนื่อง ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมสำหรับการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่าลิเบโรทีมชาติไทย เพิ่งเห็นเขาครั้งแรกในรายการนี้ เธอรับมือกับการตบได้ดีมาก สามารถทำให้เพื่อนเล่นต่อได้อย่างสบาย ผู้รับบอลไทยหมายเลข 22 ปลื้มใจกับผลบอลของเธอ ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่าพิมพิชยาเป็นอัญมณีของประเทศไทย ฉันเชื่อว่าการสิ้นสุดของเกมนี้ แต่คนอยากให้เธอเล่นในลีกยุโรปแน่ๆ ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ขอให้วอลเลย์บอลไทยได้ไปโอลิมปิกเกมเร็วๆนี้ ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่าฉันหลงรักทีมชาติไทย ภูมิใจมากจากสเปน ต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า บางคนบอกว่านักวอลเลย์บอลไทยเล่นไม่ดีพอ ผมเลยแปลกใจที่เกมนี้มันแย่ขนาดไหน จากภาพจะเห็นได้ว่าทีมชาติไทยชนะเพราะนักกีฬาเหล่านี้หรือไม่ ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ขอขอบคุณทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยมากๆ ที่มอบความสุขและความตื่นเต้นให้กับประเทศของเรา ในช่วงเวลาที่ยากลำบากทางเศรษฐกิจ ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่าในเกมนี้ผมชอบผู้ตัดสินคนแรกจากญี่ปุ่น เธอดูฉลาดและนิ่งเฉย เมื่อเกมไม่ชัดเจน เธอมักจะยิ้มสวยเสมอ ก่อนจะอธิบายบางอย่าง เธอเจ๋งมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า ทีแรกนึกว่าอนุสราเล่น เซตเตอร์ของพวกเขาวันนี้ มีร่างกายแบบเดียวกับเธอ ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ไทยเป็นทีมที่ไม่คาดคิดที่สุดใน VNL 2022 นี้ มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า สาวไทยของเราทำได้ดีมาก ผลงานยอดเยี่ยม แคนาดาสกอร์แต่ละเซตก็ใกล้เคียงกัน พวกเขายอดเยี่ยมเช่นกัน มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า บอลโลกคงสนุก ทีมไทยพบทีมญี่ปุ่นรอดูเลย คนถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า เราภูมิใจในตัวคุณประเทศไทย
สุดยอดเก่งหลายทุกคน
ไทยแลนด์คือทีมที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้
ความแตกต่างก็คือรวมสูง
ถัดมานะครับเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวสเปนนะครับ
แคนาดาสูงแฮง
ได้กล่าวไว้ว่า
แต่ก็ไทยเป็นทีมเวิร์กมาก
ไทยแลนด์ งานดี ชาวเอเชียนั้นยอดเยี่ยมมาก กอดกันไว้แน่นๆ ต่อมานะครับจะเป็นคอมเมนต์ของชาวบราซิลนะครับ โดยชาวบราซิลท่านแรกนะครับได้กล่าวไว้ว่า ฉันชอบความเร็วที่ประเทศไทยกำหนดไว้ ทีมนี้มีศักยภาพมาก เชียร์มากจากบราซิล คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า จุดจบของชุดที่ผู้เล่นชาวแคนาดาพลาดไม่ได้ ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า คุณสามารถทำมันได้ นี่คือการทำงานเป็นทีม ทำต่อไปประเทศไทย มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ฉันหลงรักทีมสาวไทยมากๆ ภูมิใจมาก ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทย ภูมิใจกับชัยชนะของทีมไทย หวังว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์ต่อไปได้ สุดยอดกลยุทธ์โค้ชด้วยการเล่นเกมเจ๋งๆ มุมมองต่อมันครับบอกเอาไว้ว่า ใจกว้างมากทีมไทยสู้ๆ คนถัดมานะครับกล่าวว่า ตอนนี้คุณพิสูจน์แล้วว่า ขนาดไม่สำคัญ ต่อมาครับบอกเอาไว้ว่า รุ่งโรจน์กับทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว จากนี้ไปฉันเป็นแฟนของพวกเขาแล้ว ต่อมาครับบอกเอาไว้ว่า เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมชาติไทย ถัดมาครับบอกเอาไว้ว่า ฉันคิดว่าสาวแคนาดาควรเปลี่ยนเสื้อเป็นแขนกุดเพื่อความคล่องตัว รักมากสาวไทยทุกคน คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า ดีใจด้วยที่ทีมชาติไทยไปได้สวย ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า แคนาดาดูหมิ่นไทยมากเกินไป คิดว่าจะเอาชนะไทยได้ แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิด มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ความสูงไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว
แม่นเนาะ
ถัดมานะครับได้บอกเอาไว้ว่า ไทยไม่ได้ดูเฉียบคมเหมือนนัดแรก
อีกฝ่ายนี้สูงแฮงแคนาดาสูงแฮง
ของพวกเขาในตุรกี แม้ว่าจะมีคนเต็มบ้านก็ตาม หวังว่านั่นเป็นการฝึกซ้อมสำหรับพวกเขาที่เล่น 80% ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า เหลือเชื่อมาก เหมือนนักตบไทยคาดหวังอะไรจะเกิดขึ้น 3 วินาที สตาฟโค้ชที่ยอดเยี่ยม สนับสนุนและให้ความมั่นใจเสมอมา ผมอยู่แถวหน้าเกมไทยญี่ปุ่น พลังวิเศษของพวกเธอไม่สามารถทำได้ด้วยไหวพริบของสาวไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า เยี่ยมไปเลย ประเทศไทยพวกเราคือทีม นี่ไม่สามารถบอกได้ว่าเราเป็นผู้เล่นหรือเลียนแบบไอดอล น่าทึ่งมากที่ทีมไทย ซึ่งไม่แปลกแม้ร่างกายจะท่วมท้น
จริงจริงจริงเลยค่ะทุกคน
ก็แสดงออกมาได้ขนาดนี้ น่าทึ่งมากๆ ต่อมานะครับจะเป็นคอมเมนต์ของชาวตุรกีนะครับ โดยชาวตุรกีท่านแรกนะครับได้กล่าวเอาไว้ว่า ฉันอยากดูพิมพิชยากับพรพรรณที่ตุรกี ยินดีด้วย ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า เกมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยน่าทึ่งและมหัศจรรย์มาก คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า ไทยมีเกมรับที่ยอดเยี่ยม รวดเร็ว และสกอร์จากการตบที่บล็อกของแคนาดาไม่สามารถต้านทานได้ แคนาดามักจะเสิร์ฟไม่ดี และถูกไทยขัดขวาง ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ไทยจะมาแทนที่เกาหลีใต้ ถัดมานะครับบอกว่า จุดจบของคุณมักจะผิดหวังเสมอ มันช่างสับสนและสั้นเกินกว่าจะเข้าใจ ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ ฉันจะสนับสนุนคุณในครั้งถัดไป ทุกคนทำให้ดีที่สุด ถัดมานะครับบอกว่า ฉันรักชาวไทยและชาวแคนาดา มันยากจริงๆสำหรับฉันที่จะเลือกเชียร์ใคร เกมที่สวยงามมาก มีการป้องกันที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์สุดท้ายของ EP นี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า มีข้อผิดพลาดมากเกินไปสำหรับแคนาดา พวกเขาสามารถชนะเกมนี้ได้
ก็เบิ่งจบไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติหรือว่าคนต่างประเทศที่เพิ่นได้เชียร์กีฬานี้เนาะ ก็คือน้องรถเองก็เชียร์คือกันเนาะทุกคน ก็ดีใจนำไทยเด้อเนาะที่ชนะด้วย3-0นั่นเองเนาะ น้องรถก็ลุ้นอยู่เนาะว่าแม่นผู้ใดสิได้แม่นผู้ใดสิชนะเนาะ จังใดก็ขอให้ชนะตลอดไปเด้อ ขอให้ได้แชมป์โลกเนาะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ กำลังลุ้นกำลังเชียร์อยู่เนาะ ก็ถ้าติดตามตอนต่อไปเนาะว่าทีมใดที่จะชนะอีกเนาะทุกคน เพิ่นจะแข่งวันที่ 14 แล้วก็ 16 เนาะ เพราะว่าเพิ่นจะพักมื้อหนึ่ง 14 16 18 19 บ่เนาะ ประมาณนี้แหละเนาะทุกคน ก็ถ้าติดตามตอนต่อไปเนาะว่าทีมใดที่จะชนะเป็นแชมป์อีกเนาะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทางฝั่งไทยทีมชาติเด้อ ขอให้ชนะเด้อทุกคน ขอให้ได้รางวัลเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้กะกำลังมาเบิ่งว่าคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ แล้วกะคนต่างประเทศเป็นจั่งใดแด่เนาะ ว่าคิดจั่งใด หลังจากที่ไทยชนะไปด้วย 3 นัดนั่นเองเนาะทุกคน 3 นัดต่อ 0 เนาะทุกคน ก็ โอ้ แบบสุดยอดแฮง แบบเก่งอีหลีเนาะ นี่แหละเพิ่นว่าความสูงแบบบ่ได้วัดความสามารถเนาะทุกคน ถ้าเทียบใส่คนต่างประเทศกับประเทศไทย นักกีฬาไทยนี่ถือว่าแบบค่อนข้างว่าจะเสียเปรียบเนาะ คนแคนาดา อู้ สูงแฮง สูงแฮงเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นผล แล้วก็บ่ได้เป็นอุปสรรคที่จะเฮ็ดให้พี่ๆเพิ่นนั่นบ่ชนะเนาะ แต่ว่าชนะด้วย 3-0 ถือว่าสุดยอดเนาะ ก็ขอให้ชนะตลอดไปเด้อเนาะ ขอให้ได้แชมป์นะคะ ขอให้เป็นแฮงเชียร์แฮงใจอีกหนึ่งกระบอกเสียงเนาะ เพราะว่าน้องรถก็เป็นแฟนบอลวอลเลย์บอลเนาะทุกคน น้องรถก็เบิ่งแล้วก็ติดตาม ช่วงนี้แบบเป็นกระแสแฮงอีหลีเนาะ ค่อนข้างว่ามีคนติดตาม อยู่ทางลาวเพิ่นก็เชียร์ ส่วนหลายเพิ่นก็จะเชียร์ทางประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนำเนาะทุกคน โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้น้องรถก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวถ้าติดตามตอนต่อไปเนาะ ถ้าแม่นไผได้เบิ่งกะมาแชร์ให้น้องรถฮู้นำเด้อว่าได้เบิ่งบ่ เป็นจั่งใดเด้เนาะทุกคน กะดีใจนำทางฝั่งไทยที่เพิ่นชนะไปเนาะ เดี๋ยวถ้าติดตามตอนต่อไป โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้น้องรถต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องรถด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ